วัสดีครับใครกำลังมองหาวัวท้องนะครับใครกำลังมองหาวัวท้องนะครับวัวแม่นี้เป็นบราหมันลูกผสมนะครับเป็นบราหมันลูกผสมวัวตัวนี้มีลูกมาแล้วประมาณ4ตัวนะครับมีลูกมาแล้วประมาณ4ตัวในท้องเป็นตัวที่5นะครับในท้องเป็นตัวที่5วัวตัวนี้ผสมเทียมไว้นะครับผสมเทียมไว้ผสมกับพ่อ YZ นะครับ116นะครับพ่อ YZ 116เป็นบราหมันแดงนะครับเป็นบราหมันแดงวัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณเมตร40ถึงเมตร43นะครับโดยประมาณนะครับเมตร40ถึงเมตร43ท้องนะครับท้อง7เดือนนะครับท้อง7เดือนเข้า8เดือนนะครับท้อง7เดือนเข้า8เดือนดูครับ เป็นบราหมันนะครับเป็นวัวฝูงนะครับเป็นวัวไล่ทุ่งนี่ครับ ท้อง ผสมเทียมนะครับราคานะครับราคา 57,500 บาทพร้อมส่งนะครับ 57,500 บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับนี่ครับวัวเจ้าของไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ วัวชุดนี้นี่ครับ